สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิด ยู เอส เอ นะคะ ช่วงนี้บ้านปนิดเริ่มกลับมาหนาวอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจจะมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวคราวของพี่ Impossible ในส่วนของพี่ Impossible เขาจะมีแฟนคลับเยอะมากนะคะ ก็มีทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในส่วนของแฟนคลับพี่ Impossible มีหลายๆคนได้ส่งอของไปให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นพวกน้ำพริกนะคะ ส่วนในของต่างประเทศก็มีหลายคนนะคะ ซึ่งเร็วๆมาเนี้ยก็ได้รับนาฬิกาบ้าง ได้รับกระเป๋าบ้าง ได้รับเสื้อบ้างนะคะ จากต่างประเทศ อุ้ยคนรักคนชอบเยอะนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามพี่ Impossible เพราะว่าในเรื่องของคลิปพี่ Impossible ฝากประดิษฐ์มาบอกว่าให้รออีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็คงได้ติดตามกันยาว และอีกหนึ่งในยูทูบเบอร์ก็คือย่าน้องอาชินะคะ ในตอนนี้ย่าน้องอาชิก็ได้มีการโปรโมทขายผ้าย้อมครามนะคะ จะมีไลฟ์เกือบทุกวันในเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะสองทุ่มครึ่งประเทศไทย ในเวลาเนี้ยจะเป็นตอนเช้าของฝั่งอเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นที่ไลฟ์สองทุ่มครึ่งก็เพราะว่ารอแฟนคลับจากต่างประเทศนะคะ ก็เลยไลฟ์สองทุ่มครึ่ง และช่วงนั้นคงจะมีแฟนคลับของย่าอาชิ ซึ่งน่าจะว่างนะคะสองทุ่มครึ่งเนี่ยน่าจะว่างใครมีอะไรสอบถามเกี่ยวกับราคาเกี่ยวกับการส่ง ก็เข้าไป เม้นถามได้ ช่วงไลฟ์ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้อัปเดต แฟนคลับ ของพี่อิมกับ ย่าอชิ นะคะสองท่าน ขอบคุณที่ติดตามแต่ปณิตจะ นำมาอัปเดตต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ